จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทคโนโลยีล้ำสมัยมาผสานกับความหรูหราแบบไม่ประนีประนอมใน SUV ขนาดใหญ่ คำตอบคือ Yangwang U8L ปี 2025 นี่แหละ มันทั้งโดดเด่นดุดันและกำลังนิยามใหม่ว่าการขับขี่อย่างมีสไตล์นั้นคืออะไร และยังเงียบสนิทอีกด้วย แต่มันเป็นแค่ความหวือหวาหรือมีดีมากกว่านั้น มาดูกันเลยครับ แค่เห็นครั้งแรก U8L ก็สะกดทุกสายตา มันมีความยาวกว่า 5.3 เมตร ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นฐานล้อยาวของรุ่น U8 ปกติ L มันก็ภูมิใจกับขนาดอันใหญ่โตนี้อย่างเต็มที่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เรืองแสงพร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมทำให้มันดูสง่างามและทรงพลังรายละเอียดโครเมียมและมือจับประตูแบบฝังเรียบเสริมความทันสมัย ส่วนล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของตัวตนที่จะไปได้ทั้งโรงแรมหรูหรือเส้นทางออฟโรด เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกเหมือนเข้าสู่เลานอสุดหรูเคลื่อนที่ ห้องโดยสารบุด้วยหนังนัปป้าไฟ ambient light และตกแต่งด้วยไม้แท้และอลูมิเนียมอย่างประณีต หรูหราไม่พอมันยังฉลาดอีกด้วย ด้านหน้ามีหน้าจอ 3 ชุด หน้าจอกลางขนาดใหญ่หน้าปัดดิจิทัลและหน้าจอฝั่งผู้โดยสาร ทั้งหมดนี้ควบคุมด้วยระบบ D-Link ของ BYD ที่ลื่นไหลและใช้งานง่ายแบบน่าประทับใจ ผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกมองข้าม เบาะแถวที่ 2 แบบผู้บริหารมาพร้อมฟังก์ชันนวด ระบายอากาศและจอควบคุมแบบพับได้นอกจากนี้ยังมีตู้เย็นหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาและระบบเสียง Dynaudio 22 ลำโพง ห้องโดยสารนี้ไม่ใช่แค่ท้าชน SUV ระดับพรีเมียมจากยุโรป แต่มันกล้าท้าทายพวกเขาเลยทีเดียว และนี่คือจุดที่มันน่าตื่นเต้นที่สุด U8L ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวแยกขับแต่ละล้อให้พลังรวมถึง 1,200 แรงม้าใช่ครับ 1,200 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง แค่ 3.6 วินาทีเท่านั้นทั้งที่น้ำหนักตัวมากกว่า 3 ตัน ด้วยแพลตฟอร์ม Dizzy ของ BYD มันสามารถทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อได้ เช่นหมุนตัวในที่แคบแบบ Tank Turn เคลื่อนข้างแบบ Crab Walk และลุยน้ำได้อย่างมั่นใจด้วยระบบควบคุมล้อแยกแบบอิสระ และยังมีเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรแบบ Range Extender ที่ทำหน้าที่ปั่นไฟให้แบตเตอรี่ จึงไม่จำเป็นต้องหยุดชาร์จบ่อยๆ แม้จะใหญ่และแรงแต่ตัวเลขด้านระยะทางก็ไม่เลวเลย โหมดไฟฟ้าล้วนให้ระยะทางราว 180 กิโลเมตร และเมื่อใช้ร่วมกับ Range Extender จะไปได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร มันอาจไม่ใช่รถประหยัดไฟฟ้าสำหรับขับในเมือง แต่ถ้าคุณต้องการเดินทางใกล้อย่างหรูหราและทรงพลัง U8L ก็พร้อมตอบโจทย์ ในตอนนี้Yangwang U8L มีเพียงรุ่นเดียวที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ไม่ต้องจ่ายเพิ่มไม่ต้องเลือกออปชั่นอะไรเพิ่มเติม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 1.098 ล้านหยวนหรือราว 5.5 ล้านบาทเมื่อแปลงเป็นเงินไทย ซึ่งถือว่าถูกกว่าคู่แข่งอย่าง Mercedes Maybach หรือ Range Rover ที่มีอุปกรณ์ใกล้เคียงกัน และยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่พวกนั้นยังไม่มี แล้วสรุปว่าYangwang U8L ปี 2025 เป็นอย่างไร มันกล้าทะเยอทะยานและหรูหราแบบไม่แคร์สายตาใครแม้จะไม่ใช่รถที่เหมาะกับทุกคน แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะระดับออฟโรดและความหรูหราที่ไม่เดินตามใคร U8L คือตัวเลือกที่น่าจับตา ย่างหวางแสดงให้โลกเห็นแล้วว่ารถหรูจากจีนวันนี้ ไม่ได้แค่ตามหลัง แต่นำหน้า แล้วคุณล่ะ จะเลือกรถคันนี้แทน Range Rover หรือ G-Class ไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดล้ำแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ ขับอย่างชาญฉลาดขับอย่างมั่นใจ